ชัดเจนขึ้นมาอีกระดับค่ะสำหรับพรรคเพื่อไทยหลังจากที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคได้ประกาศบนเวทีปราศัยที่จังหวัดพิจิตรยืนยันว่าจะไม่จับมือกับพรรคพลังประชารัฐและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีค่ะ โดยบางช่วงบางตอนนะคะของการปราศัยเนี่ยนายแพทย์ชลน่านพูดถึงกรณีที่หลายคนเนี่ยถามว่าหลังเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยจะไปจับมือกับพรรคการเมืองอื่นไหมจับมือกับลุงป้อมไหมจับมือกับพรรคพลังประชารัฐไหม หลังจากนั้นนะคะนายแพทย์ชลน่านก็ชี้มือไปที่ประชาชนที่อยู่หน้าเวทีค่ะก่อนจะถามพี่น้องประชาชนว่าพี่น้องยอมไหมครับซึ่งก็มีเสียงตอบกลับมาจากประชาชนด้านล่างเวทีนะคะบอกว่าไม่ยอม จากนั้นนายแพทย์ชลน่านก็ทวนคำค่ะของพี่น้องประชาชนว่าไม่ยอมไม่จับเพื่อไทยพรรคเดียว และก็ตามมาด้วยคุณจตุรนต์ฉายแสงแกนนำพรรคเพื่อไทยนะคะที่ออกมาสนับสนุนแนวทางดังกล่าวค่ะโดยได้โพสต์ข้อความในเพจ Facebook ส่วนตัวนะคะยืนยันว่าคำประกาศของคุณหมอชลน่านหัวหน้าพรรคที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่จับมือกับพรรคพลังประชารัฐและพลเอกประวิตรในการตั้งรัฐบาลซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นหมุดหมายสำคัญทางการเมืองที่น่าจะทำให้บรรดาแฟนคลับผู้รักประชาธิปไตยทั้งหลายสบายใจมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามค่ะก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าเป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของคุณจตุรนต์หรือไม่ค่ะก็ทำให้คุณจตุรนต์จะต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้อีกครั้งค่ะโดยทวีตข้อความนะคะบอกว่าเรื่องเพื่อไทยไม่จับมือกับพรรคพลังประชารัฐที่เขาพูดไปนั้นมีคนบอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวก็มีส่วนจริงเพราะโดยส่วนตัวเขาเห็นอย่างนั้นจริงๆแต่ที่พูดไปก็เป็นการพูดตามแนวทางของหัวหน้าพรรคที่พูดไปก่อนแล้วความเห็นของเขาจึงไม่ใช่ความเห็นส่วนตัวค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะน่าสนใจนะคะว่าการส่งสัญญาณดังกล่าวเนี่ยจากทั้งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและแกนนำพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเปรียบเหมือนสัญญาประชาคมที่ผูกมัดพรรคเพื่อไทยภายหลังจากการเลือกตั้งผ่านพ้นไปแล้วหรือไม่อย่างไรก็ตามค่ะการส่งสัญญาณเช่นนี้เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยคงประเมินแล้วว่าคำถามดังกล่าวนะคะเกี่ยวกับจุดยืนของพรรคเพื่อไทยนั้นวนกลับมาที่พรรคเพื่อไทยครั้งแล้วครั้งเล่านะคะตราบใดที่แกนนำและหัวหน้าพรรคยังคงแบ่งรับแบ่งสู้ก็อาจจะเสียแนวร่วมและก็คะแนนเสียงไปให้กับพรรคก้าวไกลได้เพราะฉะนั้นนะคะการเลือกที่จะฟันธงอย่างตรงไปตรงมาน่าจะเป็นประโยชน์และก็เป็นผลดีต่อสถานการณ์ในช่วงเวลานี้ค่ะ